สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มาเจอกับอาจารย์หมอปลาอีกแล้วนะคะ ไม้แกะเส้นเทวดานะคะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณแม่กันนะคะ ว่าเป็นอะไรมาถึงเดินทางมาหาอาจารย์หมอปลานะคะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ะ
วันนี้คุณแม่เป็นอะไรมาคะที่มาหาอาจารย์หมอปลา
เป็น เส้นปวดเข่าจ้ะ
อ๋อคุณแม่ปวดหัวเข่ามานะคะ หลังจากที่ทำกับอาจารย์หมอปลาไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
ดูดีขึ้นหายปวดแล้วก็โล่งดียก
ค่ะ
ขาไม่ตึงไม่ปวดนะ
นี่นะคะ นี่นะคะ แม่ยกขาได้ขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อีกหนึ่งปากเสียงกับคน อยุธยาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ คนอยุธยาเสนาใช่ไหมคะที่มาวันนี้นะคะ
ค่ะ
นี่คุณแม่มาแบบปวดๆเลยนะคะ เขามาบอกว่าบอกเลยว่าปวดมาก และตอนนี้ confirm ว่าดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีนะคะ
ไม่ปวดเลย
ไม่ปวดเลยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
นี่ถ้าเพิ่งทำไปเสร็จเมื่อกี้นะคะ คุณแม่บอกไม่ปวดแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีอาการกระดูกทับเส้นที่หลังสะโพก